สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกคน วันนี้น้อง Buakaew นะคะ จะไปหาน้องสามพองนะคะ นัดกันไว้ว่าจะไปทำข้าวซอยน้อยกินที่บ้านน้องสามพองนะคะ วันนี้พิเศษหน่อยจะมีสาวๆ ที่บ้านไหนกังไปรวมตัวกันที่นั่นนะคะ ไปทำข้าวซอยน้อย ไปทำกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปติดตามได้เลยค่ะว่า น้องจามพองนั้นจะทำอะไรบ้างที่บ้านน้องจามพองนะคะ ไปเลยค่ะ นะคะ ก่อนที่จะไปบ้านน้องจามพองเราก็จะมาซื้อน้ำจ่างที่ร้านแม่จันติ๊บก่อนนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงค่ะ ซื้อน้ำจ่างไปให้น้องเขานะคะ เพราะน้องเขาบอกว่าไม่มีน้ำจ่างนะคะ มีตังไหนน้ำจ่างเนี่ย อ๋อ นี่ไงเนาะ อุ้ย น้ำจ่างทั้งหมดนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือน้ำจ่างนะคะ นี่นะคะ เขาขายทุกอย่างเลยนะคะ มีร้านเดียวที่ในหมู่บ้านนะคะ น้ำจ่างขวดกะหื้อนะ
500
500 เฮงฮะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูที่บ้านน้องจามพองกันนะคะ ว่าเขาเตรียมอะไรไว้รอน้องแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงบ้านน้องจามพองแล้วนะคะ เราเข้าไปดูในครัวก่อนไหมคะพี่ แล้วค่อยไปชมรอบๆ บ้าน ตรงนี้ค่ะ ครัวอยู่ตรงนี้ ไปเลยค่ะ ไปดูในครัวของน้องจามพองเขานะคะ นี่นะคะ พี่ๆ แต่ละคนก็ถ่ายคลิปกันค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เอ๊ะ เจอแม่น้องจามพองเขาก่อนแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในครัวของน้องจามพองเขานะคะ แต่ว่าสาวๆ อยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
ไปเซี่ยวฟองอ่ะ
อ๋อ ไปสีข้าวฟองนะคะ ที่เราจะเอามาทำข้าวซอยน้อยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายแม่นิดนึงเนาะ นี่นะคะ <laughs> ไม่มาถ่าย <laughs> เดี๋ยวไปดูในบ้านกันค่ะ อู้ บ้านเขามีข้าวเยอะจังเลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในบ้านของน้องจามพองเขานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หันให้ดูรอบๆ นะคะเนี่ย นี่นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศในบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะทำข้าวซอยน้อย เราก็จะไปชมรอบๆ บ้านของน้องเขานะคะ
อุ้ย มาสักคอ มาสักคอแล้ว
มะละกอสุกแล้ว นี่นะคะ
อุ้ย อุ้ย โอ้โห
โอ้โห หอมแรง
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห จะไปไหนอะ อ๋อ แถวดอกอัญชัน
จะต้องตามไปนะ
ไปเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ นี่นะคะ
โอ้ย
ก่อนแรกเราจะไป
มันเนี่ย
ดูหนองก่อนนะคะ
พี่ไม่ใช่ส้มโอธรรมดาปักส้มโอ
ปักสมโอ
ปัก แตงโมใครซื้อปักแตงโม
นี่นะคะ
ปักส้มโอ
อย่าไปตรงนู้น
โอ้
ไป
นากังนั่นนี่เนาะ
เจ้าถิ่น
นี่นะคะ
เนี่ยมันกินนะ
เราก็จะไป ในหนองกันนะคะ เดินข้างหลังสิคะคุณน้อง
กลัวอะไรกลัวอะไร
กล้องฉันไม่เห็นคุณเลยอ่ะ
ไม่เอาอะ
ฉันจะเป็นเบื้องหน้าให้พี่ๆเขาเป็นเบื้องหลัง
ถ่ายรูปหลังถ่ายของผมดีกว่าของหนูถ่ายเราก็ได้นะ
นี่นะคะ
เราก็จะไปเดินชมน้อง
ไม่เป็นไรติดกัน
นี่นะคะ
น้องสักมาเนี่ยดื่มมาเนี่ยเถอะ
น้องจามพอง
น้องจามทองจามพานแล้วก็
โอ้ยสามพองคิดว่าสีทอง
น้องจามพองค่ะไม่ใช่สีพองนะคะ
อันนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
จะไป
ไป
ชมในหนองค่ะ
ชมในน้องอ่ะน้องที่เคยเป็น
ในหนอง พี่สิพักจะลงไหม
ไม่แน่นอนครับ
พี่สิพักจะลงหนองไหมคะ
ย้อนรอยเผื่อจะได้แบบแค่2 ล้านเนี้ย
เรื่อง2 ล้านวิวเหรอคะ
ย้อนรอยย้อนรอย
ย้อนรอยย้อนรอย
ย้อนรอยย้อนรอยเราก็ไปตามรอยอีก
ไม่ตามรอย
ตามไปตามไป
อันนี้คือหนองที่พี่สิพักเล่นล้านวิวนะคะเนี่ยอ๋อไม่ใช่พี่สิพักพี่ฮันแน่
โอ้ย
พูดผิดค่ะพูดผิด
ของผมไม่มีล้านวิวนะ
ค่ะ
ครั้งนี้ได้ล้านวิวของผมเนี่ย
อันนี้แหละล้านวิวของผม
เปิดดูก่อนร้านวิว
พี่
ล้านวิว
สิพัก
2 ล้าน2 ล้าน
ถ้าพี่อยากได้ล้านวิวอ่ะพี่ต้องลงหนองอ่ะพี่ลงเป็นไหมพี่ลงไหวไหม
โอ้ยลงคงไม่ได้หรอก พอแค่ 100,000ก็พอแล้ว
โอ
แค่แสนเดียวพอ
้ น่าจะน้ำมันจะลึกไหม
ปลาเยอะจังนะ
นี่นะคะ
อันนี้หัวปลาของใคร
บ่อปลาที
อ๋อมีสองน้อง่อ่ะ
พี่อาแน่มาลงอะค่ะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้แล้วนะคะ
โอ้ไม่ได้นะนี่มีจระเข้ด้วยนะห้ามลง
อุ้ยอุ้ยเลี้ยงจระเข้เหรอ
มันจะเอาเก็บปล่อยแล้วมั้ง
ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
กินเนื้อจระเข้เล่น
เฮ้ยแพงด้วยนะไม่เงี้ยนะ
หยอกเล่น
แม่
กินจริงเหรอ
เดี๋ยวจะเบ็ดป้าแต่ในนี่บอกแป๊บนึง
กิน
เม็ดปลาตีนี้
เบ็ดป้าสีหันนามาเลย
เจ๊อะ
โดเรมอนดีกว่ามั้ง
อุ้ย เด็กแล้วเนาะ
ต่างคนเขามีอยู่เนี่ย
จะบอกอยู่
ถึงเรื่องหน้าคุณเอา
แม่หายหมดเลย
ปลาบ่เสียไว้อะ
นี่เป็นทำหมูด้วย
มั่ว หายหายหมด
พอ
นี่นะคะ
ทุกอย่างผมว่า
โอ้มาเฮ็ดเถียงไอ้ตีเนี้ย
นี่ไม้ไผ่อยู่นี่
ไม่ช่างเป็นไม่เขาล้ำกัน
เออเข้ามาเช็ดหมดเลยผม เลยมาถึง
นี่นะคะ
โอ้
จะทำเถียงที่หนองที่นี่นะคะ
นั่งกินแบบเขา
เขาปิ้งย่างให้ก่อนเนาะ
สีฟ้า
เนี่ยตรงห้อยนะ
ขนาดกินเนี่ยโอ้
บาร์บีคิวให้ก่อนอร่อยแน่เลย
อร่อยเนาะ
วันนี้ทำข้าวซอยน้อยเอาวันหลังไหมคะพี่
ได้
ได้ยังไงก็ได้
ขอให้มีสปอนเซอร์แล้วเรามาทุกที่เลย
ว้า
ไอ้กันนะ
ไม่ฝนตก
ฝนเริ่มตกอีกแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ขอให้ยอด sub ของน้องบัวหอบัวแก้วถึง
พออ๋อ
Buakaw บัว
เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมตอนนี้กี่
1,000 ซับเหรอคะ
ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ
500กว่าแล้วพี่ดู
700แล้วค่ะ
700แล้วว้า
ว้า
ค่ะ
ว
วจะถึงพันแล้ว
สลองสลอง
ฉลองถ้าผ่านเรามาฉลองตรงนี้เลย
ให้ถึง 1,000แล้วก็ให้ผ่านก่อนดีกว่าไหมคะพี่ให้มันผ่านก่อน
ผ่านแน่ๆผ่านยังไงก็ผ่านแน่นอน
เดี๋ยวน้องสลองแน่นอนค่ะ
ผ่านแน่นอนค่ะใช่แล้ว
ผ่าน
ผ่านได้นอนค่ะผ่านซ้ายผ่านขวา
วันนี้น่าจะผ่านแน่เลย
น่าจะผ่านได้เลย
เอาพันมีไหมกันเนาะผ่านตัวนึง
ขอให้ผ่านเลยนะคะ
ตัวนึงมี
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วก็ไปกินข้าวซอยน้อย
ตัวได้อันเนี้ย
นี่นะคะ
นี่
ตอนนี้
ตามป่าอะไร
น้องเขาก็จะพาไปกินหมักก้อมกันนะคะ
พอมีป่า
เฮ้ยมีน้ำเต้นหรอ
น้องหอมเหมือนพ มาเนี่ย
สามพอง
สามฟอง
สามฟอง
พี่สิมาร์คพี่ไม่รู้จักน้องสามพอเขาจริงๆหรอเขาลังมาพร้อมๆกับน้องนะ
ไม่เคย งานเมื่อกี้ที่เพิ่งบอก
ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่อะ
น้องสามฟอง
ใช่ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่มาจับปลาด้วยกันอยู่เลย
อ๋อ
แรงมาพร้อมๆกันเลยนะคะ
ผมเคยดูในคลิปอันแม่อยู่แต่ไม่แน่ใจ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ๋อวันนั้นพี่ไม่ได้มาด้วยนี่เนาะ
ไม่มองเลยไม่มองติดน้องสามพองตาม
ผมไม่ได้มาผมถ่ายหนีไปไงนี่นะ
แหม ก็ว่าแล้วมาทำไม
อุ้ยเป็นหมักข้าวโพดนะเดี๋ยวพ่อหนุ่มเนาะ
โอ้เตโล
โรยสูงแต่สูงมา
โอ้
นี่ไงนี่เลยอามี
เตโลไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง
มันอยู่เนี่ย
โอ้มีนี่มากินโอ้นี่ไงมากองครับโอ้เยอะมากเล
มันก็อาเจียนไปควันเท้าเลยเนาะ ฟังไม่ได้
ยแต่ไม่สุกสักลูกครับ
นี่ซุป
<laughs> ใช่เหรอคะพี่ว่ามันเยอะอะ
เฮ้ยมากอมมากอม
มากอมันกินนี่มาเลย
เอาเออ เอาจะมันกัด มันมามีเตะมันอยู่นี่เดียวกัน
ก็จะผู้หากว่าเกิดแบบเบ็ดฟองก็อย่างนี้ก็ โอ้
เออแล้วกินแล้วพี่แก้วเยอะเลย
กำเดียว
มีแค่หวยเดียว
เราไปต่ออีกนะน้องพาไปโอ้ยสามฟอง
มันสู้แค่หวยเดียวงี้เหรอ
ไม่เรากินอันดิบๆอีกน้อยกันเลยเนาะไม่
ใจดีมากครับ
ผ่านค่ะ
พาไปชมหมากกอมอย่างเดียว
เอาไปนกเถอะเนาะ
หวานเหรอ นั่นน้องก็
หวาน
ป้าเขาบิดได้พวกนี้นะ
ไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยกับมือบอกเป็นเหมือนตัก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 เฮ้ยช่วยช่างด่าอีปาเต็มว่าเฮ้ย
หน้ามาถูนะถูกแกงนี่ก่อนอ่ะ
ลังกันเนอะ ทำไรให้ก่อน
ลังกำเดียว
โอ้มันนี่ก็พบกัน
เราก็มาถึงบ้านแล้ว
อ๋อนี่ครับใครที่เคยโอภาต้องกินดอกอัญชันนะ
นี่นะคะ อกหักต้องกินหรออันฉันต้องมาเยียวยาใจที่น้องเขาอะไรแบบนี้เหรอคะพี่
ใช่ เป็นยาที่รักษาเจ็บช้ำในโอ้บอกนั่น
เดี๋ยวเอาไปใส่เลยดิสนุกเลย
นึกเลยจริงๆเนี่ย
พี่ลองกันได้แหละตื่นๆก็
อันนั้นเมื่อไหร่เนี่ย
ไป
เฮ้ยมันออกจากเครื่องไหม
เอา แจกให้น้องเลยนะ
นี่นะคะ นะคะ อันนี้ก็คือผักที่เราจะเอามาใส่ข้าวซอยน้อยนะคะ
อ้อมตัวอ้อมตัว
มันมี นี่นะคะ
เป็นจังหัว
อันนี้ ที่ไทยเขาเรียกอะไรคะพี่ใหม่
ฮะ
เนี่ย
หมักน้อยดิหมักน้อยน่ะ
มันน้อยเหมือนกันเหรอ
หมักน้อยอ่ะ
มันน้อย
เออคนท้องสั้นเนี่ย หมักน้อยหวานนี่แส
มันน้อยหวานเนี่ยอ๋อพี่ใหม่เขาบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าหมักน้อยหวาน
เออ น้อยหวาน เฮ้ยมันใจหมักน้อยสั้นเนี่ย
ใช่เหรอคะพี่ ใช่เหรอคะ
มันใจหมักน้อยหวานมันใจน้อยหวานอ่ะหมักสั้นเนี่ย
คิด
พี่สมัครก็
ติ๊กตอกติ๊กตอกพี่สิพักไปไหนแล้วอะ พี่มาดูนี่สิอันนี้
อันนี้
ที่ไทยเขาเรียกอะไรอะ
ภาษาไทยเป็นห้องซ่าเนี่ย
แหม
กำลังสัมภาษณ์
กำลังสัมภาษณ์อยู่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า
หมักน้อยหวาน
กุ้ยช่ายใช่ไหมคะ
อ่ะกุ้ยช่าย
จะเอามาใส่ข้าวซอย
เฮ้ย
อันนี้ปะทองซ่าเนี่ย
น้อยนะคะ
ของแมวน่ะ
ฮะ
อ๋อเออฟักแมว
มักแมว
ฟักแมว
เอาฟักแมว
เออ
อ๋อ
ลูกฟักแมว
อ๋อพี่ซื้อมากอย่าง
ตีเขา
เนาะ
ดิ๊กๆเนี่ย
หมักน้อยกะลา
แน่แล้ว
หมักน้อยกะลา
หมักน้อยก็ได้สั่งได้ว่าก็ได้มาปลูกเนาะ
แสดงว่ากะลามาพูด
มีสองนิ้วกันนะแต่มันทางนิ้วม้วนๆตรงนี้อย่างนี้นะ
ถามว่า
นะคะ
ตัวม้วนนะน้อย
แล้วก็มีถั่วด้วยนะคะ
ใส่วะหลังวะน่ะ
ยังไม่ได้ล้างค่ะ
อ๋อนี่มาแค่สองคนใช่ไหมอีกคนเนี่ยเก็บไว้ก่อนให้ผมมาใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ให้พี่มาใหม่คนเดียวยี่เหรอคะแต่ทำไมพี่เห็นแก่ตัวแบบนี้อะคะพี่
ได้เลย ผมได้สามคนนี้ยัง ไม่เข้ากล้องผมสักครั้งในคุยกับคุณไทย
ก็เลยล้านวิวเนี่ย3 ล้านเลยนะ
3 ล้าน
คิดว่าตีได้ลงน้อง
คนละ 1 ล้านวิวเหรอคะ
จะได้ลงน้องหรือเปล่าไงแต่สังเกตสั้นมา
แหมก็
อาโล
ผมจึงไม่
เลยแต่งตัวแบบ
มันจะมันคือลง
อยากลง
นี้มานะคะ
ยังลงเนี่ย
ใจหันว่า
นี่นะคะ
อันนั้นน้ำมันโค้งเนื้อผมให้ลงอ่ะ
หายอะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังหั่นแมวใช่ไหมคะ เราเรียกว่า
ผักแมว
ผักเมียว
ผักแมว
เอ้ยไม่ใช่แมวพักมันน้อยเอามันน้อย
เออใช่ใช่หมดน้อยโอเคโอเคง่าย
มันน้อยกะลานะคะ กำลังหั่นนะคะ เพื่อที่จะใส่ข้าวซอยน้อยนะคะ แต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ของเขา
ๆอม ทำไมไม่
เอาไม่
นะคะ
เก็บ
เอาเปลือกมันออกเหรอ
เปิกไม่ออกเหรอ
อันนี้มัน
มันเป็นยา
ใช่แล้วค่ะ
มันหนุ่ม
อ๋อยานางหนุ่มโอ
มันหนุ่มใช่แล้วค่ะ ย่านางหนุ่ม
้
ไม่ใช่ยานางหนุ่มมันเป็นมันหนุ่มมันกินมันควรชอบสิปวนอยู่
อ้าวว่ากินแล้วก็หนุ่มมากในนี่ที่ไปจุดเท่าไป
มันกินก็หนุ่มอยู่แล้วลองดูเป็นตัวอย่างสิ
งงมากเนี่ย
นี่ไงเลย จริงๆก็มาเจอหอมหนุ่มอยู่นี่
ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่เลย
นี่จะไม่เก๋นะคะ ขนาดไปนอนวัดแล้วก็ยังไม่เก๋นะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อว่าหอมหนุ่มก็หนุ่มตลอดเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ตลอดเลยใช่แล้วค่ะ
โอ้โหอันนี้จะทำอะไรครับ
ปั่นพริกค่ะ
หั่นพริกไม่ใส่เกลือเหรอ
ไม่ใส่เกลือก็ได้หน่อยไม่ใส่เกลือหน่อย
อ๋อไม่ใส่ก็ได้
ใส่เยอะอะไร
อ๋อค่ะอ๋อค่ะคิดว่าตำเอา
นี่นะคะแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่กันหมดแล้วนะคะเนี่ย
เอ้ยจะเป็นเจ้าอดีตนั้นตังอ่ะ
ฮะ
ปั่นเรื่องตังอ่ะ
โอ้แล้วปั่นพริกก็
น้ำมันนะ
ตามมาว่า
แต่ว่าแล้ว
ปั่นได้ดีเออ
อุ้ยถ้าตำหนูละมงจะมาตอกตอก
ทำแล้ว
ตอกตอก
โอ้ยมี action ของเขาเลยนะ
มี action
ตอบก็เลยมันเฮียนแบบอะไรนะเอ้ยเดี๋ยวมันเฮียนแบบตุ๊กกี้บ้าง
ไปกอบของคุณอุ่นมา
เหรอตอก
มันเฮียนแบบอะไรวะ ยังวะน้องน้องบัวหองตามเขาปลุกทำยังไงเนี่ย
กัดลก เอออย่างนี้
ทำไมมันมาซึมได้เป็นอย่างนี้มันตามแล้วมัน
เออไม่มันซื้อมันมีเรามีทีมเยอะไง
แล้ว
มันซื้อเรามีทีมเยอะไง
แล้วใครกิน
พี่แป้งแล้วก็พี่ที่บ้างเลยเนาะตอนนี้เนาะ
เขาว่างหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะต้องไม่
เฮ้ยขนมเลย
น้องว่าพี่โบของคงไม่
พี่อิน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 ต่อไปแล้วมั้ง
ได้ไปไหนมั้งคะคงอยู่เต็ม
เอออยู่มือเออ
ไปหรอคะ
ไปอ๋อมันกวน
เอาละครับตอนนี้ทำอะไรครับ
จะมาปอกที่นี่ที่ไทยเขาเรียกว่า ฮะ
สับปะรด
สับปะรดโอ้ใช่เขาเรียกว่าสับปะรดนะคะ อันนี้คือน้องปอกมาแล้วหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็จะมาปอกเห็นนะคะ สับปะรด
อืม
ที่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า pineapple
pineapple
pineapple เลย
pineapple
พายเหมือนแอปเปิลพายเหมือนแอปเปิลนั่นน่ะ
pineapple นี่นะคะ ภาษาขืนเขาเรียกว่าหมักหนาดนะคะ แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าหมักเก๋ง
ภาษาไทยเอง
หมักเก๋ง
มักนาด อันนาดเนี่ยคืออาวุธนะ
คืออาวุธ
สาวสาวพากินอีกแล้วพาอ้วนอีกแล้วนะ
หมักกองขนาดมันกู
อาวุธนี่ภาษาไทยนี่เขาเรียก
น้องบัวแก้วพากิน
ระเบิดระเบิดเออใช่ระเบิดหมักหนาด
เออ อืม
ระเบิด
ระเบิดหมักหนาด
ชวนกินแล้วน้องหอมหนุ่มชวนยิ้มอีกแล้ว
หอมหนุ่มอาโซเพียงว่าเป็นถ่ายนี่อาโซเป็นเดียวนี่
น้อง Buakaew นี่ชวนกินอีกแล้ว
ตลอดเลยค่ะ ทำไมถึงว่าน้อง Buakaew ถึงได้อ้วนไม่แปลกใจเลยค่ะเพราะว่า
อุดมสมบูรณ์เขาบอกนี่ <laughs> ไม่อ้วนอุดมสม
ก็เพราะว่าน้องชวนกินตลอดเลยนะคะ
กินนมเยอะเกินไป
เห็นทำกับข้าวแบบโอ้โห
น่ากินมาก
ทำกับข้าวแต่ละอย่างนี้
เหรอคะ นี่ก็บอกว่าลงไปสองคลิปแล้วกลัวพี่ๆเขาจะเบื่อก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะวันนี้
<laughs> เออถ้า
ไม่ได้ถ่ายที่ทำกับข้าวนะคะ
ป้องไม้อย่างของ Buakaew จะทำอะไรจริงๆครับ
อุ้ยลองอันซัน
ป้อง
เออ
จริงๆเหรอคะก็
ไม้ตั้งซ่องแล้วก็อย่าทำอะไร
เอาใส่อัน
แนวคิดหรือว่า action ของเรา
อยากจะทำแบบ
เอาใส่นี่
ถ่ายวิถีชีวิตของตัวเองว่าแต่ละวันตัวเองทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
ใส่จาน ที่เราใส่จาน
อ๋อครับ
แล้วก็
เอาจาน
เวลาเราได้ออกจากบ้านไปนู่นนี่ทีเราก็ถ่ายไปอะไรเงี้ยค่ะว่ากิจกรรมประจำวันเราทำอะไรบ้างเช่นแบบว่า
อ๋อ
เรามีกิจกรรมอะไรบ้างหรือว่าทำอะไรบ้างแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้พี่ๆเขาจะได้ติดตามเราจะได้คิดจะหายคิดถึงอะไรเงี้ยค่ะ
วิถีชีวิต
อ๋อ
พี่ๆเขาเรียกร้องมาหลายคนมากเลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
อืม
เมื่อไหร่น้อง Buakaew จะทำ YouTube สักทีรอติดตามอยู่นะอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะค่ะก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
ทำแล้วตอนนี้ขาดเดือสปอนเซอร์ครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะสปอนเซอร์ยังไม่มีนะคะ
<laughs> โอเค
นี่น้องจะบอกนะคะน้องลง YouTube แต่ละคลิปนะคะใช้เน็ตไปเยอะมากเติมตังนะคะ
ใช่ เปิง
5,000 จานนะคะ
โอ้แต่ละคลิปใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหใช้ตังค์เยอะเหมือนกัน
เมื่อวานนะคะแปลกมากเลยนะคะน้อง 5,000 จานน้องเติมไปนี่คลิปเดียวยังไม่ได้เลยค่ะ
<laughs>
ใช่มันต้องดาวน์โหลดโปรอย่างนั้นต้องใช้
ใช่
เยอะค่ะ
Wi-Fi
ใช่
ใช่
ต้องซื้อ
Wi-Fi
แล้วค่ะ
Wi-Fi ใช่ใช้อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังหาสปอนเซอร์ที่จะ
ซื้อ Wi-Fi ใช่ไหม
มา ใช้ใส่ Wi-Fi ให้น้องอะค่ะก็ตอนนี้น้องยังไม่มีอุปกรณ์อะไรสักอย่างไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคะ
อายุบอกอ่ะ ไม่ทำไป
มือใหม่หัดทำค่ะ <laughs> ก็ต้องทนไปนิดนึงนะ
สู้ๆเพราะเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเรา
อะไร
ใช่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 ครับ
เป็นน้องใหม่
วิถีชีวิต
เป็นน้องใหม่
เป็นน้อง
เป็นน้องใหม่อันนี้คือน้องเก่าแล้วใช่ไหม
เป็นน้องใหม่
น้องใหม่
จะบอกว่านี่เป็นน้องเก่าแล้วใช่ไหม
โอ้ยหอมหนุ่มทำไมเสียแบบเนี้ยโอ้
ไปกันไป
ไม่
ย
ไม่
คือ
เป็นน้องใหม่เขาพูดชื่อพี่ใหม่เลยเป็นน้องใหม่อะไรก็เป็นน้องเป็นพี่ใหม่หมดเลย
<laughs> เป็นน้องใหม่คือ YouTube น้องใหม่คือไม่มีใครที่เปิดหลังน้องแล้วมั้งคะมีน้องคนเดียวมั้งคะที่เพิ่งมา
โอ้ยเอามาตำหนอก
มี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 
เปิด มีอีกเหรอคะ
มี
มีเปิดวันนี้ยังมีเลย
วันนี้
ฮะ
โอ้จริงเหรอคะ
ใครอ่ะ
จริงจริง
ใครอะ
เด็กรุ่นใหม่ไง
อ๋อ เด็กรุ่นใหม่
รุ่นใหม่อีกแล้วนะ
รุ่นใหม่
เต้เต้เปิดใหม่ๆมีหลายๆเปิดเมื่อว่าเมื่อว่า
<laughs> แสดงว่าพี่ใหม่นี่ มาแรงมากอะไรก็ใหม่
เมื่อว่าเพิ่งเปิดเอง
ใหม่ไฟแดง
ยางหลงเพิ่งเปิดมาอีกไง
ไปเว้ย
ยังหลบเพิ่งเปิด
ตอนนี้กาไฟแรงเลยตอนนี้
เออ
ไฟแดงจริงๆวันนั้น
ไปแล้ว
ไฟลุกเลยอ่ะวันนั้นอ่ะกลัวอะไรวะ
จริงเหรอ
ไปลุกเลย
กลัวอะไรกลัวหมาล่าไฟลุกเลย
โคมาล่า
โอเคโอ้ย
โอเคไปช่วยกันทำเดี๋ยวเรากินข้าวซอยน้อยนะ
เลยเดี๋ยวจะได้ชิมสับปะรด
พี่จะลองชิมดูไหมว่ามันอร่อยไหม
ยังดีกว่ามั้งให้ครบทุกคนก่อน
ก็พี่ชิมดูก่อนไงว่ามันจะอร่อยไหม
ให้น้องใหม่ชิมก่อนก็ได้น้องใหม่ชิมเลยสับปะรดที่นี่จะเป็นไหนเขาเป็นเจ้าภาพไง
เขาเป็นจุ
เจ้าภาพสับปะรด
อืมน้องเทศ
ผ่านเตี้ย
หวานเด้
มันใส่เกลือก่อนนะ
แสดงว่า
มะนาวเหรอหวาน
เปิดเอาหมังหน้าบีบใส่มัน
อ๋อนี่ไงมะนาวเอาน้ำผึ้งใส่แดงขึ้นมาดีว่านี่เออ
รสชาติมะนาว
มะนาวใส่
น้ำมีน้ำมีกัน
น้องปอกไม่ใช่เราต้องทำเนาะ
มี
นั่นบอก
มีโยโอ้ยจึงเป็นเจ้าป้นไปมีหลายที่
ของน้ำไม่
เออป่องน้ำไม่แน่พ่อบานก็ เรากะเฮือนสามหมวยพวก
หวานโอ
อะไร
รอเล่นก่อนนะ2,000จัด 2,500เลยนะซื้อนะ
ไม่กำซ้ำหวานเลยอ่ะปอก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 เสียงบอลแล้วปอกเลยสิกัน
ไม่เป็นไรแล้วไปซื้อกาดก็ได้หน่อย
ได้ค่ะ ไปซื้อกาดเองก็ได้
อ๋อสิเฮ็ดบาร์บีคิวอันนี้เนี่ยสับปะรดน้อยนี่
เอาบาร์บีคิว
ห้า
เออบาร์บีคิวสับปะรดนั่นไม่ใช่นะ
หวานหรอวะรสจีเนาะ
แต่สมมติจีวันน่ะ
เอาจีแบบสดๆจีอ่ะ
หวานทุกอย่างเลยนะครับ
เอาให้กระเป๋ามันว่าเราใส่จีมันมาซื้อกันนะ
โอเคจัดไปได้
อืม
ผมรู้จักกันเนี่ยมันเลยเชื่อนะผมจังว่านะกำกับผิด
เอ้า นี่ก็น่าเปิดซ่อมแรงเรา
มีไหมคะ
มันเชียงอ่ะวันนี้ก็
เออปิดไปแล้วเขาถ่าย
เข้ม
นี่นะคะ พี่ใหม่เขาปรุงรสให้พี่สิมพังแล้วพี่สิมพังไม่กินเผ็ดหรอคะ
เฮ้ย ไม่กินเผ็ดครับใส่พริกแค่ช้อนเดียวไม่ใช่ไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
นี่ก็ซ้อนหนึ่ง น้ำจางอ่ะ
โอ้มันไหนเนาะ ซ้อมเลยเนาะ
ผมไม่ใส่
ใส่สับปะรดว่ะแต่
ไม่ใส่กรอกกันเนี่ย
อันนี้
อ๋อ
แนวใหม่นะคะสับปะรดใส่ข้าวซอยน้อยนะคะเนี่ย
อันนี้แทนไส้กรอก
เอ้ยมันก็เวียมันเหมือนมะเขือส้มเนี่ยเหมือน
แทนไส้กรอก น้ำจิ้มกับพันเลยก็ได้
สวยเมื่อเนี่ย
สวยแล้ว
ยังไม่เคยเห็นใครทำนะคะเนี่ย
ลองลองหน่อย
ไม่พี่ไม่สวยไม่เป็นไรเพราะ
แบบเนี้ย
มันจับติน
เราต้มอยู่ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะ
ล้างมือไม่ใช่มาช่วย
ไม่สวย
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 สวย
นี่นะคะเอาสับปะรดใส่เข้าไปนะคะ
เออเอาสั่งเอาหวานหน่อยก็มาใส่ด้วยหน่อย
เอามาเตะเอามาเตะ
เอาใจออกให้มันเกลี่ยนะ
เอากินดิทุโร
ใส่เต็มใจไปหรอกก็มีใจเออ
จริงๆ
กับมีใจเออนี่
กับมีใจ
มันหมาได้มันแบบป่วยนะเออ
นะมีใจนะบนลืมมาที่นี่เนี่ย
ปี
ให้เป็นคนทำอันอะไรนะ
มีเขียวอ่ะ
มันจะบ่ตัวมามันลานะ
เนี่ยทำไมไม่เอาใจออกเลย
และใส่ด้วยอินเนี่ยก็กำมา
คนกินดิบก็ร้านหลังกินดิบเนี่ย
โอ้โหนี่ครับสุดใหม่ข้าวซอยน้อย
ใส่สับปะรด
ใส่
ใส่
แล้วเอา
สับปะรด
สับปะรด
มะละกอใส่อีกไหม
นี่ได้ใส่หลอกไม้ได้ใส่หลอก
มะละกอไม่ใส่
เอ๊ะเอา
ไม้อะ
ใส่ดอกไม้ไม่ใส่
มาให้หนูชิมดูหน่อยมะละกอ
หลอกไม้ไม่ชอบกินหลอกไม้
กูกิน ไม่ชอบดอกไม้
แมวไหมคะ
อันนี้ใส่อะแมวอะ
ไม่ใส่แมว
แมวใส่เลยอุ้ยแมวแมว
อืม แมว
แล้วถั่ว
แมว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 
ก็หั่นเลยไหม
นี่ไงคะเรียกมาแล้วนู่นแล้วด้วยไปข้างหลังนู่นแล้วค่ะ
ไหนโอ้โทษที
หัวทางนั้นเอาอะ
นี่ครับอยากได้เห็นรอยยิ้ม ต้องยิ้มบ่อยๆอย่าง
ยิ้ม
ยิ้ม
เงี้ยนะ
นะคะจ้าเอ๊ะปะเป๊ะ
บ่อย
สองสาวเขาไม่ค่อยคุยนะคะถ้าอยากให้เขาคุยต้องชวนคุยค่ะ
โอ้ไม่ยิ้มเลยนี่ แสดงว่า
ๆอะไร
มาผิดที่หรือเปล่า ไม่ค่อยยิ้มเลย
ได้ฟันมีสิบ้างหรอไม่มีสั้น
ไอเมียนสั้นได้
ไม่มีอันสั้น นี่นะคะ
อ้าวบ่าวทีนี้ตักมาที่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ห้องเพลงมันเหมือนเมสเซนเจอร์เขาตุ้งหนึ่งขึ้นกัน
ได้เนาะ
ตลกกันนะ
ใครก็ไม่รู้นะ
ข้าวซอยน้อยก็ได้แล้วนะคะ
อันนี้ โอ
เอาละครับขอ้งผมสุดๆร้อนๆจะลงแล้ว
น่ากินน่ากิน
นี่นะคะ
เอาถั่วใส่อีกนึงไงใส่ก็ลงไปได้นะ
เออใส่กันเนาะใส่เนาะ
ใส่ 2 ลิตรก็แล้วผมบึ้ง
กู
2 เม็ดก็ได้วะมาใส่น้ำนี่เอง
โอเคใส่ละ
นะคะ อันนี้คือข้าวซอยน้อยใส่สับปะรดของพี่สิมพักนะคะ
ใช่ครับอันนี้คือของใครเอ่ย ของน้องสามนนโอ้โหหลอกอันชันนี่ออกสีชมพูออกนี่นะออกสีอย่างนั้นนะ
เอาเดี๋ยวตามนี่นะเนาะ สีนี่อ่ะมันเป็นออกสีนี่
มันออกสีอะ
สีฟ้าเลยนะ
ใช่
เขาถึงได้เอาไปย้อมข้าวไงคะข้าวดอกอัญชันน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใจอ่ะ
น้องไม่เคยกินเลย
แหมแสดงว่าพี่ไม่รู้จักดอกอัญชัน
คนนอกมากเลยเราเนี่ยของกินแบบนี้ไม่เคยลอง
อันนี้มันเป็นของแบบธรรมชาติแบบนั้นเลยนะคะพี่
ของโบราณเหรอ เอาเลยน้องชิมเลยเผ็ดหวานเปรี้ยว
แล้วแต่เราจะปรุงค่ะ รสชาติจะออกมาแบบไหนอะ
น้องปรุงเองนะเราไม่รู้อะ
น้องปรุงเอง
สามพอง
น้องว่าเราทำ สักสองสามอันแล้วก็เราไปนั่งกินข้างในบ้านดีกว่าไหมคะพี่
เฮ้ยสามพองมีคนมีแหวนมั่นแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหมั่น แค่นิ้วเดียวเดี๋ยวผมซื้อมาประมาณ5 นิ้วเลย
<laughs>
แล้วใส่อะซื้อมาอันใส่
สั่ง
เหรียญมือนะ
โอเป็นทองนี่ฮัดใส่เหรอเนาะ
อ๋อ
พอซื้อทองมาปันนี่ฮัดใส่
อ่า
ก็เพิ่นจะท่วงก็เป็นเหรียญเนี่ย
วันนี้พี่ซิมพักนี่สายเปย์นะคะเนี่ย
สายปีสายปีสายแซวเล่นก่อนแซวเล่นก่อน
อ่า
เดี๋ยวรู้คลิปนี้ก็แฟนเขาหึงให้ยุ่งเลยนี่กัน
อ่า
เอาชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวเป็นไงพันเสน่ห์จะออกมาแล้วปึ๊บนี่
เนี่ย
เป็นไงครับถึงสวรรค์ไหม
โอ้โห
โอ้ ถึงสวรรค์เลยเหรอคะพี่
โอ้ยก็รสชาติแต่ละคลิปไม่เหมือนนะแต่ละแผ่นไม่เหมือนกันไง
แต่ละคลิป
รสชาติจะเผ็ด
เผ็ด
ชอบกินเผ็ด
เผ็ด
ชอบกินเผ็ดอ๋อ หวานหรือเอาตุยน้ำลายปนไหลนี่
อะไร
เราเป็นชวนชมน้ำลายไหลแล้ว
ทำไรปอะไรเตะ
หอมนุ่มทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
เกลียดมากเลย
เอ้ย
เฮ้ยเวลาหานี่เหมือนตุกกี้มากเลยอะ
ไม่เป็นไรไอโฟน 11 เดี๋ยวซื้อกรอบให้ เอาเดี๋ยวใส่ให้ได้ใส่ได้เนาะบ่หวานเนาะรู้สึกบ่เย็นมั้ง
ไม่อันนั้นคือตุ๊กกี้ประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็คือ
เออ ตุกกี้เสียงตุง
ตุ๊กกี้เชียงตุง
ตุ๊กกี้เชียงตุง
รอค่ะ
คนลังนะตุ๊กกี้นะ
ตุ๊กกี้
แต่เชียงตุงเราก็ลังเหมือนกันไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจน้อยอย่าเพิ่งน้อยใจ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วเหมือนกัน ไม่น้อยใจค่ะ
ไหนยะ
โอ้อะไรเนาะเอา แทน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 โอ้โห
ได้แล้ว พี่ชิมให้ดูหน่อยสิคะ ข้าวซอยน้อยสับปะรดของพี่อะ
ยังไงก็อร่อยลังนะเชียงตุงไม่มีร้านไหนทำนะอันนี้คือครั้งแรกนะถ้าเปิดว่าข้าวซอยน้อยใส่สับปะรดเนี่ยโอ้โหคน
ใส่ไหมคะพี่
โอ้ผมไม่ใส่นะครับใส่สับปะรดดีกว่า
ใส่สับปะรดดีกว่า
นี่ครับสับปะรด
เค็ม
หวานเด้อ
เค็ม เอาส่วนหน่อยมันเค็ม
ไม่เป็นอะไร
ข้าวซอยน้อยมันเค็ม
อะไรนะ
ฮะ
เรากินสับปะรดก็ระวังนะ
ตัวหวานด้วย
มันได้แสะเอายากกินนะ
เอาเลย
สับปะรดอร่อย
มันจะมาป้อนเลย
โอ้เป็นป้อนหนึ่งด้วยเลย
เอาเลยค่ะผักค่ะ
จะป้อนเนาะ
ผักมาอีกแล้วค่ะ
เอาไว้ปรุงไว้ เนาะกินสับปะรดด้วย
เนี่ย
กินหมักหนาดกินหมักหนาดกันเนอะ
ลองชิมดู กินหมักนัด
ไม่แค่นั้นแหละ
เอากินป้อนใหญ่เนี่ยติดใจมั้ย
เนี่ยน้ำตาลมันคมนิดนึงเนาะ
เป็นชื่อไว้ น้ำตาลใส่ขมมันก็เติมให้จิ้ม
นอนเป็นนอนได้
สับปะรดเชียงแล้ววะ
นี่นะคะ อร่อยไหมคะ
ต้องหอมหนุ่มไปกินเอาน้องหนุ่มเอา